สวัสดีค่ะ
ติดต่อรับบริการทางด้านใดคะ
มารับยาแทนแม่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมารับยาแทนแม่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้จ้าเชิญนะ
ค่ะ
แพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่แพ้ค่ะ
ตัวนี้เป็นยาแก้ปวดนะแก้ปวดเหมือนกันหนึ่งเรื่องอาหารเช้าเย็นส่วนนี้เป็นยานวด
ได้ค่ะ
สเปรย์พ่นบริเวณที่ปวดนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จันนาแปนชาวกัมพูชาเดินทางมาจากปอยเปตประเทศกัมพูชา ระยะทางห่างจากชายแดนไทยประมาณ 6 กิโลเมตร
ปอดคุณแม่ค่ะ
เพื่อรับยาแทนคุณแม่น้ำจินวัย 70 ปี ที่มีภาวะน้ำท่วมหัวใจและรักษาด้วยการผ่าตัด ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลอรัญญประเทศต่อเนื่อง จนคุณแม่มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ
ម៉ែនឹងគាត់មកក៏រោគបេះដូងរួចហើយเดี๋ยวนี้គាត់វះកាត់ហើយសប្បាយดีខ្ញុំមកថ្ងៃទី21រួចហើយត្រឡប់ទៅវិញថ្ងៃទី3បានមកដល់មន្ទីរពេទ្យមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តណាតែបានលោកគ្រូពេទ្យបានមើលថែរួចហើយមានការយកចិត្តទុកដាក់មើលអ្នកជំងឺឥឡូវម៉ែគាត់បានសប្បាយហើយគាត់អត់សូវហត់ដូចថ្ងៃមុនដូចមកពីដំបូងហ្នឹងមានអារម្មណ៍ថាដូចហត់ដកដង្ហើមទៅដូចរៀងហត់អញ្ចឹងណាដល់ឥឡូវបានលោកគ្រូពេទ្យគាត់វះកាត់អីហើយមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយជាងមុនគ្រឿងឧបករណ៍នៅទីនេះគិតទៅថាមើលទៅវាទាន់សម័យដែររួចហើយការមើលថែក៏វាល្អដែររួចហើយអត់ចាំដល់ខ្ញុំទៅដល់ក្រុងទេពក៏បានដែរដល់ត្រឹមអារញ្ញនេះគ្រូពេទ្យក៏គាត់អាចមើលបានដែរអញ្ចឹងណាចា
เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
จากเราไปพระตะบองนี่ประมาณธรรมดาถ้าคนไทยไม่เคย
160 สไลด์ เครื่องมือวินิจฉัยโรคที่ให้ความละเอียดสูง
อะไร ก็สามารถ
ช่วยตัดสินใจในการรักษาผู้ป่วย ใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมงรู้ผล และเครื่องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ MRI เทคโนโลยีการแพทย์
ตัวนี้ก็ยังไม่เข้าแต่กดให้ดูได้นี่กดให้ดูเฉยๆเพราะจริงๆนั้นมัน control จากข้างนอก
ที่สามารถแยกความแตกต่างของเนื้อเยื่อสมอง และกระดูกไขสันหลังได้อย่างแม่นยำ
ส่วนใหญ่เนื่องจากว่าจากตำแหน่ง ที่ตั้งของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลอรัญญประเทศเนี่ยก็ติดกับทางกัมพูชาเพราะฉะนั้นจริงๆกลุ่มคนไข้ในอาเซียนที่อาจจะมีเข้ามารักษาคนไข้ชาวอินโดนีเซียซึ่งไปทำงานที่ประเทศกัมพูชาก็แล้วถ้ามีการบาดเจ็บหรืออะไรต่างๆพวกนี้หรือว่าการเจ็บป่วยก็อาจจะมาเข้ามารักษากับที่โรงพยาบาล
โดงค่ะ โรคหัวใจ
เกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลอรัญญประเทศนี้ครับสำหรับในปีนี้จำนวนคนไข้ก็ได้เพิ่มมากขึ้นในกลุ่มของคนไข้กัมพูชาเนี่ยก็จะมีประมาณสัก
จ้า ค่ะ
คนไข้ OPD ก็ สำหรับของในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ วันละประมาณถึง 30 ถึง 50 คนต่อวันได้นะครับก็มากขึ้นนะครับกัมพูชาก็จะมีเตียงคนไข้นอน
การส่องกล้องตรวจทางเดินอาหาร
มันไม่
ตรวจกระเพาะอาหารตรวจลำไส้ใหญ่
ต้องสอบ
และการสวนหลอดเลือดหัวใจขยายหลอดเลือด
กรณีที่
ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของไทย
ว่าเส้นเลือด
สร้างความมั่นใจและไว้วางใจอย่างมากสำหรับชาวกัมพูชาประเทศสมาชิกอาเซียน
สูงรักษาด้วย แต่ต่อไป
ให้เลือกเดินทางมารับบริการที่นี่
เครือของเราให้
ตอกย้ำการเป็น Medical Hub
นะครับว่ามีความทันสมัยต่างๆ
ศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ
ไม่
ระดับแนวหน้าหรือ
ให้ต่อเรื่อง
World Class
ระบบการแพทย์ของบ้านเราเมืองไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีมาตรฐานในเรื่องของการรักษาอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์คณะแพทย์หรือต่างๆก็อยู่ในระดับที่เป็นของระดับโลกนะครับเป็น world class medical care นะครับรักษาหรือแม้แต่ในระดับเอเชียของเราเราก็เป็นรองเพียงไม่กี่ประเทศในระดับอย่างเช่นว่าญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเท่านั้นนะครับนะหรือแม้แต่ของอาเซียนด้วยกันเราก็อยู่ในระดับ แนวหน้า นะครับเราก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจที่ โรงพยาบาลของเราเนี่ย ก็ได้อยู่ในตำแหน่งต่างๆที่ดีต่างๆพวกนี้แล้วมีโอกาสต่างๆพวกนี้ก็ตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ Medical Hub หรือศูนย์การแพทย์ที่ตอบสนองต่อ ประชาชนชาว อาเซียนหรือชาวต่างชาติในส่วนตรงนี้นะครับ
การบูรณาการศักยภาพทางเทคโนโลยี
นี้
ควบคู่กับการสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐ
ในการส่องกล้อง
และการลงทุนจากภาคเอกชนที่มีศักยภาพสูง
ตรวจเรื่องของกระเพาะอาหารแล้วก็ gastro
จะช่วยยกระดับการบริการทางการแพทย์ของประเทศ ไปสู่ศูนย์กลางทางการแพทย์ชั้นนำของโลกอย่างยั่งยืน
ตรวจ ว่ามีความผิดปกติเป็นมะเร็ง
เกิดการสร้างรายได้จากภูมิภาคอาเซียนเข้าประเทศ
กล้องก็ดูน่าจะ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะยาว
คงที่โดยหลังจากปิดได้
นอกจากนี้คนไทยยังจะมีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ง่าย และประหยัดยิ่งขึ้นผ่านเทคโนโลยี ลดภาระค่าใช้จ่ายภาครัฐ ในการดูแลด้านสาธารณสุขอีกด้วย